สวัสดีค่ะหนึ่งแผนกบริการ Honda สกลนะคะ วันนี้นะคะทางศูนย์ Honda สกลก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ ถ้าอยากทราบว่าเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ต้นเอกพร เจ้าหน้าที่รับประกันคุณภาพศูนย์ Honda สกลนะครับ ผมจะมาอธิบาย หลักการทำงานของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยหน้าที่หลักๆของแบตเตอรี่ก็คือเก็บประจุไฟฟ้านะครับจากไดชาร์จรถยนต์ นะครับ หน้าที่ของมันเลยก็คือช่วยในการสตาร์ทรถยนต์ในตอนแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตอนที่รถไม่ได้ติดเครื่องนะครับ แบตเตอรี่จะช่วยจ่ายกระแสไฟเลี้ยงระบบทั้งหมดในตอนที่รถไม่ได้ติดเครื่องนะครับ อย่างเช่นกรณีที่เปิดวิทยุโดยที่ไม่ได้ติดเครื่องยนต์ อันนี้จะ ใช้กระแสไฟจากตัวแบตเตอรี่ เปิดไฟฉุกเฉินในกรณีรถเสียอยู่ที่ข้างทางนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่โดยที่ไม่ติดเครื่องนะครับ เปิดไฟหรี่ในช่วงตอนกลางคืน ที่ไม่ได้ติดเครื่องยนต์นะครับ เกิดไฟหน้าโดยที่ไม่ติดเครื่องยนต์ในตอนกลางคืนนะครับ จะ เป็นการทำงานของแบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ หลังจากติดเครื่องยนต์แล้วก็จะเป็นส่วน ที่ผลิตกระแสไฟตัวอื่นนะครับ ในเครื่องยนต์เขาเรียกไดชาร์จนะครับ ตัวอื่นจะมาดูแลแทนหลังจากติดเครื่องยนต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับก็จะมี จุดบอกระดับของน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ น้ำกรดน้ำกลั่นก็จะมีระดับบนนะครับ upper ระดับล่าง lower นะครับ ส่วนระดับน้ำกลั่นที่เป็นมาตรฐานเราจะให้อยู่ระดับบนนะครับ ก็คืออยู่ที่ upper นะครับ ส่วนการดูแลบำรุงรักษาเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับ ก็จะมีจุดเติมนะครับ น้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีประมาณ 6 จุดนะครับ การขันตรงนี้ออกนะครับ ถ้าที่บ้านมีไขควงแฉกไขควงแบนสามารถทำได้เลย ถ้าไม่มีนะครับ ก็สามารถใช้เงินเหรียญนะครับ ได้เลย เหรียญ5เหรียญ10ได้เลยนะครับ เอาลงไปที่จุกนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกได้เลยนะครับ เอาจุกตัวนี้ออกนะครับ เอาออกทั้งหมดนะครับ เอาออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้น้ำกลั่นนะครับ ที่สามารถซื้อเองตามท้องตลาดได้เลย เติมลงไปนะครับ ให้มันอยู่ในระดับ บนนะครับ upper นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่ระดับตรงนี้นะครับ พอเติมเสร็จครบทั้งหมดก็ สามารถปิดได้เลยนะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ ในกรณีฉุกเฉินที่รถสตาร์ทไม่ติด เกิดจาก battery หมดนะครับผมก็จะมาแนะนำการใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินโดยการพ่วงแบตนะครับ ในการพ่วงแบตก็จะหลักๆสีดำเนี่ยทางช่างเขาจะใช้เป็นขั้วลบนะครับ สีแดงเนี่ยเป็นขั้วบวกนะครับให้เราใช้ ขั้วบวกนะครับ สีแดงเนี่ยคีบกับขั้วบวก รถเรานะครับสีดำคีบกับขั้วลบรถเรานะครับ ปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับให้ขั้วลบ ไปคีบกับขั้วลบของ รถอีกคันนะครับ ขั้วบวกก็ไปคีบกับขั้วบวกของรถอีกคันนะครับหลังจากนั้นให้เราขึ้นไปสตาร์ทรถยนต์ของเรานะครับ มันจะเขาเรียก จะช่วยในการจัมแบตนะครับจะทำให้รถเราติดนะครับในกรณีที่แบตหมดนะครับผม ส่วนการรับประกัน battery ที่ศูนย์บริการให้กับลูกค้านะครับ battery จะรับประกันอยู่ที่1ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับ อายุการใช้งานโดยเฉลี่ยของ battery นะครับโดยปกติแล้วก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 เดือนหรือประมาณปีครึ่งนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับหรืออาจจะใช้ได้มากกว่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ สำหรับวันนี้ผมหวังว่าท่านจะได้รับความรู้ที่ผมนำมาฝากเรื่อง battery ไม่มากก็น้อยขอบคุณครับ
ค่ะทุกท่านได้ทราบกันแล้วนะคะว่า battery รถยนต์มีหน้าที่ยังไงบ้าง ถ้าหากว่าท่านไหนนะคะที่สงสัยว่า battery รถยนต์ของท่านเสื่อมหรือยัง หรือยังสามารถใช้การได้ปกติ ท่านสามารถโทรมาที่ศูนย์ Honda Sakonnakhon ได้ หรือถ้าสะดวกยังไง สามารถนำรถของท่านเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ Honda Sakonnakhon ได้นะคะ ก็จะมีช่างคอยให้คำแนะนำและมีเครื่องมือที่มาตรฐานในการตรวจวัดค่าไฟ battery ให้ค่ะ ยังไงก็เชิญที่ศูนย์ Honda Sakonnakhon นะคะ สวัสดีค่ะ